ค่ะและตอนนี้นะคะก็นำทุกท่านมาอยู่กันที่บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารเทพรัตนราชสุดา สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะคุณวรวิทย์คะตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอะไรคะเนี่ย
ห้องนี้มีชื่อว่าห้องศูนย์ข้อมูลภูมิปัญญาล้านนาครับ
โอ้โหมิน่าหนังสือเต็มไปหมดเลยนะคะแล้ว
ครับผม
มีประเภทไหนหมวดอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็หลักๆก็จะมีเหมือนกับห้องสมุดทั่วๆไปนะครับ ก็คือหมวดประวัติศาสตร์
อืม
ประเพณี ศิลปะและวัฒนธรรม วรรณกรรม ภาษาท้องถิ่น ศิลปกรรม รวมถึงหนังสือประเภทวิจัยวิทยานิพนธ์ต่างๆด้วยครับผม
ค่ะแล้วอย่างห้องนี้นี่คือใช้ประโยชน์ในด้านไหนยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่นักศึกษาจะเข้ามาค้นคว้าหนังสือไปทำรายงานบ้าง ไปทำวิจัยบ้าง หรือแม้แต่กระทั่งบุคคลภายนอกก็เข้ามาหาความรู้ได้ครับผม และส่วนใหญ่ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบทุกคนสามารถที่จะมานั่งอ่านหนังสือมาทำการบ้านอื่นๆได้ครับผม
แล้วเวลาเปิดบริการล่ะคะ
เวลาเปิดบริการตั้งแต่จันทร์จันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ สี่โมงเย็นครับผม
ก็สามารถมาใช้บริการได้ แล้วอย่างหนังสือบางเล่มเนี่ยค่ะเนื้อหาค่อนข้างมากอย่างงี้เราสามารถที่จะแบบยืมกลับไปศึกษานอกพื้นที่อย่างงี้ได้ไหมคะ
ได้ครับผม ถ้าหากว่าท่านไหนหรือว่านักศึกษาคนไหนอยากต้องการที่จะมายืมหนังสือ ก็เพียงแค่มาสมัครเป็นสมาชิกของห้องศูนย์ข้อมูลนี้นะครับผม ทั้งอาจารย์นักศึกษาบุคลากรหรือแม้แต่คนภายนอกทุกท่านสามารถที่จะมายืมหรือว่ามาอ่านได้ครับผม โดยที่ท่านจะต้องมาในวันและเวลาทำการตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สี่โมงเย็นครับผม
ค่ะก็สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมาศึกษาข้อมูลด้านต่างๆจากหนังสือหลายๆหมวดที่รวบรวมมาไว้ในห้องนี้นะคะก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะที่อาคารเทพรัตนราชสุดาสำนักศิลปะและวัฒนธรรมค่ะค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ที่ห้องศูนย์ข้อมูลภูมิปัญญาล้านนานะคะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะได้ไปทำความรู้จักกับหมวดหมู่หนังสือแล้วก็การให้บริการต่างๆของห้องนี้นะคะแต่ว่าพอลองสังเกตแล้วนะคะในห้องนี้มีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตู้นี้ในตู้นี้มีอะไรเหรอคะ
ในตู้นี้มีของเก่าครับผม เรียกว่าเป็นเอกเป็นเอกสารโบราณนะครับ เช่น
อืม
พวกใบลาน ปั๊บสา พวกสมุดข่อยต่างๆที่คนสมัยก่อนใช้จดบันทึกพวกเกี่ยวกับเป็นตำราทางทางศาสนา ตำราทาง
วิชาการอะไรต่างๆก็มีด้วยใช่ไหมคะ
วิชาการต่างๆพวกนี้นะครับผม ครับ
ค่ะก็นำมาจัดแสดงไว้ในห้องนี้เช่นเดียวกันสำหรับท่านใดที่อยากจะมาชมของจริงนะคะก็มาชมได้นอกเหนือจากการอ่านหนังสือนะคะ